วัสดีตอนเช้าๆจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเช้าที่สดใสเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆจ้า ฤดูนี้ก็เป็นฤดูอ่าที่เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้กำลังผลิจังซี่นะใบไม้กำลังผลิจังซี่คิดฮอดแต่ฝนพี่น้องเอ้ยถ้าแม่นฝนตกลงมานี่ นี่ ใบไม้ใบอะไรแล้วก็หญ้าคือสีเขียว แต่ปานนั้นดอกไม้ก็ยังจะขึ้นอยู่จ้านี่ใบไม้กำลังผลิเนาะอยากให้ฝนตกแห้งๆแห้งๆพี่น้องแล้งแห้งหลายจ้า ยายโสก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ลุกขึ้นมาฟังเสียงนกเสียงหนูจ้ะพี่น้อง ตกแห้งๆแห้งๆจ้ะตอนนี้ อยากให้ฝนตกอยากนอนฟังเสียงฝนจังซี่นะโดนเลยได้บ่มันเป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่จ้าที่ฝนบ่ตกนะหิมะบ่อยากให้ตกดอกแต่ว่าอยากให้ตกแต่ฝนจ้ะมื้อนี้ก็ได้พักเนาะอยู่บ้านอยู่เรือนกินกาแฟเฮ็ดงานบ้านงานเรือนแล้วก็จังค่อยสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซั่นเด้ยายโสว่าหั่นน่ะเมื่อคืนนี่เบิ่งข่าวพี่น้อง พี่น้องเบิ่งข่าวบ่จ้ะอันที่ฝรั่งอันนั้นไหมฝรั่งไปงัดบ้านอัน คนไทยนั่นแหมเออหมดเงินมูลค่าแต่ว่าหาล้านกว่าหาล้านกว่าบาทเนาะอืมฝรั่งฝรั่งหัวแดงๆนี่แหละพี่น้อง เออ มันมาถึงขั้นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันมาถึงตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มานะถึงขั้นว่าฝรั่งไปงัดบ้านคนไทยแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เด้อเออว่าหัวแดงๆว่าหัวแดงๆอยู่เมืองไทยอย่าเฝ้าลูกคุบเด้อพี่น้องเด้อเออบ่แม่นของดีเด้เนี่ยเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆซุมื้อนี้บ่คือแต่กี้บ่เคยได้ยินเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยได้ยินเด้ออันฝรั่งไปอันเป็นผู้ร้ายอ้ายขโมยเป็นอันฝรั่งไปหางัดของไปหาลักนั่นลักนี่แหมเออทุกมื้อนี่เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนละลงรถพุ่นเด้ลงรถเก๋งลงรถอันนั้นพุ่นเด้ไปอันไปสามคนน่ะพี่น้องบ่แม่นเด็กน้อยเด้บ่แม่นวัยรุ่นเด้บ่แม่นวัยรุ่นเด้ผู้หนึงจักปีก็ผู้หนึงสี่สิบหกบ่ผู้หนึงหกสิบสี่ผู้หนึงหกสิบห้าพวนน่ะมีแต่มีตั้งแต่รุ่นอ่ารุ่นสิเกษียณแล้ววันต่อไป เออ ไปลักไปงัดบ้านคนไทยนั่นป๊าดไปส่องทางแต่ว่าก็ไปบ่รอดดอกจ้ะอ่าเพิ่นไปจับได้อยู่หนองคายเนาะบ่รอดดอกไปบ่รอดดอก อันพากันแต่งตัวแหมคือสิไปอันคือสิไปออกกำลังกายนี่แหมอันราศีดีดีผู้ใดล่ะสิว่าอันขี้ขโมยเนาะแต่งตัวแต่งหยังอ่ะนุ่งสะพายใส่อ่าผ้าใบใส่กระพายกระเป๋าน่ะแหมคือสิไปตีกอล์ฟคือสิไปสนามกอล์ฟคือสิไปออกกำลังกายนี่แหมจังได๋จะค่อยไปอันไปลักอันงัดบ้านคนพะนะโอ้ยได้เงินตั้งมาสี่ห้าล้านเนาะจะมันเป็นตาหน่าย อันซุ่มไปอยู่เมืองไทยโดนๆเด้อพี่น้องเด้ออันก็บ่ได้เหมารวมดอกจ้ะ อัน ผู้เจ้านึงน่ะไปหาเที่ยวหาอัน ไปมีมีเงินพอได้อยู่ไปเที่ยวไปหยังซื่อๆจังซี่นะแบบว่า บ่มีเมียเป็นโตเป็นตนจังซี่นะ คือว่าเกษียณแล้วเขาก็ไปเช่าอยู่แม่นบ่ เขาเกษียณแล้วเขาไปเช่าเขาพอได้ไปพักไปผ่อนซื่อๆไปพักผ่อนจังซี่นะ ไปพักพักผ่อนไปเที่ยละห้าเดือนหกเดือนจังซี่เขาเช่าเขาบ่ได้ซื้อบ้านซื้อหยังจังซี่ซุมนี้ก็หลายเด้อซุมไปเรื่อยๆนี่ ไปเรื่อยๆบ่เอาเมียเป็นตัวเป็นตนเนี่ย อืม ซุมนั้นไปมักเที่ยวมักหยังซื่อๆจังซี่นะ ว่าแม่นฝรั่งฝรั่งบ่แม่นว่ามันมีเงินเด้อฝรั่งก็ได้คือจังอัน หมู่ยโสอันหมู่ยโสรู้จักเนาะเคยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วอันฝรั่งนั่นต่อไปฝรั่ง เคยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วเพิ่นว่าโอ้ยอยากไปเมืองไทยอีกเด้แต่ว่าบ่มีเงินสิไปเพิ่นว่า อืมหาเงินเป็นปีเป็นหยังพุ่นเด้พี่น้องยังค่อยได้ไป อันซุมฝรั่งเขาเจ้าไปเที่ยวเมืองไทยก็ได้ ซุมเกษียณแล้วซุมเกษียณแล้วนี่ก็ พอมีเงินเก็บเงินพอได้ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วพอได้ไปเช่าอ่า ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ไปเช่าอีหยังอยู่นำหาดนำหยังซื่อๆนั่นน่ะพอเขาได้กินได้ใช้ไปซื่อๆนั่นน่ะ อืมพอเขาได้ไปพักผ่อนพักหยังซื่อๆน่ะบ่ใช่ว่าเขาสิมีเงินหลายเด้เขาเก็บพอได้ไปเที่ยวเขานั่นล่ะ เออแล้วก็เที่ยวกลับมาบ้าน ไปอยู่เที่ยวละ สามสี่ เดือนแล้วก็เที่ยวกลับมาบ้านแล้วก็ไปใหม่ หน้าหนาวก็ไปอ่ะหน้าหนาวอันอยู่บ้านนี่จังซี่เขาก็ไปใหม่จังซี้ เขาใช้ชีวิตจังซี้หลายเด้ใช้ชีวิตแบบนี้แบบว่า บาดอันคนไทยเฮาผู้หญิงไทยเฮาบัดเห็นจังซี้เฮาบัดบ่รู้แม่นบ่เฮาแม่ เฮาว่ามันอันฝรั่งเฮาว่ามันเขาสิมีเงินมีคำแม่นบ่มันบ่แม่นมันบ่แม่น มันไปเที่ยวเขาหาเงินพอไปเที่ยวหาเงินพอได้ไปเช่าอ่า หม้องอยู่หม้องเซาพอได้กินพอได้กินไปมื้อๆพอได้อยู่ไปเดือนๆไปจังซี้นะ พอเขาได้พักผ่อนนำชายหาดชายหยังจังซี้นะ ถ้าเขาคิดว่าสิไปเอาเงินเอาคำนำเขาน่ะอย่าไปคิดตัวอย่าไปหวังนำซุมจั่งซั้นน่ะ เขาไปเที่ยวซื่อๆจ้ะ ไปเที่ยวมีเงินเปย์ผู้หญิงบ่บูแหล้วอันรุ่นนั้นน่ะ ให้ว่าอย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลาเว้านำวันต่อไป เว้านำไปโดนไปก็เสียเวลาซื่อๆ บ่มีบ่มีเงินสิเปย์ผู้หญิงดอกมีตั้งแต่เงินพอได้ไปกินไปเที่ยวไปคือว่าตื่นขึ้นมาเขาได้อาบ อาบแดดอาบน้ำทะเลจังซี้เขาก็ดีใจแล้วฝรั่งน่ะส่ำนั้นเขาก็ดีใจแล้วเด้ เออ เขาบ่ได้ไปขวดเงินสิไปอ่าเปย์หมู่เฮาคักปานนั้นเด้ มันน้อยจังซี่นะ ไปผู้เดียวบ่มีลูกมีเมียอยู่นี่ก็บ่มีลูกมีเมียจังซี่นะแบบคือว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวจังซี่นะ บ่แม่นแต่อยู่นำทะเลจ้ะ นำต่างจังหวัดก็มีคือจังอ่าจังหวัดผู้ใจสูอยู่นั่นน่ะ ช่วงนั้นน่ะไปขายแต่แต่บ่ทันได้มาอยู่เมืองนอกเนาะไปขายอันไปขายก๋วยเตี๋ยวซอยหมู่ไปขายก๋วยเตี๋ยวซอยหมู่นะ รอนี่ล่ะรอมาอยู่เมืองนอกนี่ล่ะ มีพ่อใหญ่อันหนึ่งอันฝรั่งนั่นล่ะเราก็สิแก้สนามแล้วล่ะไปอยู่เมืองไทย อยู่อยู่อุดรมันต่อไปบ่เรียงอยู่ฝรั่งอยู่อุดรอยู่ต่างจังหวัดน่ะ ก็หลายเด้พี่น้อง ยามมื้อแลงมาสิเราสิขับรถมากินก๋วยเตี๋ยวซุมื้อซุมื้อยายโสไปขายก๋วยเตี๋ยวซอยอัน ซอยหมู่นั่นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่สิบพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่สิบน่ะแล้วเอาเงินให้ ห้าสิบบาทแม่นบ่อันอันแบงค์ห้าสิบอ่ะนะแล้วก็ยื่นเท่าเงินทอนสิบบาทเด้เขาก็ยืนท่าเอาเด้เงินเหรียญสิบเงินน่ะเงินทอนเงินหยังเขานั่นน่ะ เขาใช้ชีวิตแบบคนไทยเลยเขาบ่ได้ว่า สิเปย์อันนั้นอันนี้ให้ทิปอันนั้นอันนี้เด้ เขายื่นใบห้าสิบไปจังซี่เขาก็รอเอาเงินทอน อันนี้ก็บ่ได้ว่าเขาดอกเนาะเป็นสิทธิของเขาจ้ะอันนี้เว้าสู่ฟังจ้ะ คือบางคนเขาสิคิดว่าฝรั่งสิต้องให้ได้ทิปได้อีหยังแม่นบ่ อืมเขาก็ นั่นแหละเจ้าเว้าสู่กันฟัง ไปเรื่อยๆจังซี่นะเขาไปเรื่อยๆเขาไปนำรถไฟรถอีหยังคือว่าเขาเบื่อทะเลแล้วเขาไปนำต่างจังหวัดจังซี่นะเขาไป ไปเรื่อยๆ ไปนำห้างนำหยังสิเอายายโสคือรู้ติ ยายโสมีหมู่รุ่นพี่รุ่นเอื้อยหลายพี่น้องแบบว่าเออ เพิ่นก็เดินกำลังเดินสายฝอเนาะพี่ไปพ้อฝรั่งอยู่ในห้างในหยังเด้อ ในห้างในนั้นในนี่ว่าซั่นนั้น นี่แต่ฝรั่งปลอมพี่น้องฝรั่งอีหลีนี่แหละแต่ว่าฝรั่งปลอมมีหยังว่าติฝรั่งบ่มีเงินนั่นแหม ฝรั่งเขามาหาเที่ยวหาหยังซื่อเขาบ่คิดว่าสิมาตั้งหลักตั้งฐานอีหยังกับเฮาจังซี่นะ ไปพ้ออยู่เขาทักอยู่เขาทักทายอยู่แต่ว่าเขาได้บ่ได้มาอันนั้นเขาบ่ได้มาสนใจว่าสิเอาลูกเอาเมียจังซี่นะหลาย ซุมนี่เขาบ่เอาเมียเป็นตัวเป็นตนพี่น้องซุ่มอันซุ่มมักไปเที่ยวไปหยังนี่มักไปอ่า เล่นชายหาดมักทะเลอีหยังบ้านเฮาจังซี้เที่ยวไปไปกลับกลับนี่ ตั้งเที่ยไปอยู่เมืองไทยเทื่อละห้าหกเดือนเทื่อละหกเจ็ดเดือนจังซี้บ่เอาเป็นตัวเป็นตนจ้ะ อันหมู่อยู่เมืองไทยแบบว่าหาอันหมู่อันหมู่แฟนให้แหน่หมู่ผัวให้แหน่แบบว่ามีบ่หมู่โสดๆว่าซั่นเนี่ยมันมีหลายโพดแต่ว่ามันมีบ่เป็นตาบ่เป็นตาสิแตกวันต่อไปพี่น้องเอาเว้าก็เว้าซะ มีอยู่หลายโพดแต่ว่าบ่เป็นตาเอาเออมีแต่จังซี่ล่ะจ้ะซุ่มเพบ่อยอันซุ่มอันนี้ล่ะมันก็สิเป็นแต่แนะนำให้กันอยู่บ่จังซี่ หมู่ผัวอยู่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็จังซี่ล่ะ เขาก็ไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆจังซี่นะ มันบ่เป็นแต่เอามันบ่เอาเป็นตัวเป็นตนซุมนี้เขารู้แล้วว่าผู้หญิงไทยเฮานี่ถ้าคบแล้วก็ต้องว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ประมาณนี้นะ เอออันนี้ก็เว้าความจริงเนาะ เดี๋ยวก็ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากก็มีภาระกับเขาจังซี่นะมันก็เลยบ่ออกมาเป็นภาระมันอยู่ผู้เดียวสบายกว่าจังซี่บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่ฝรั่งผู้ชายเด้ คนบ้านนี้นะฝรั่งผู้หญิงนะคือกัน เขาเขาก็มักใช้ชีวิตสันโดษคือกันอยู่ผู้เดียวกันหลายจ้ะ อยู่ผู้เดียวกันหลาย ใช้ชีวิตโสดๆน่ะหลาย เพราะว่าเขามักชีวิตอิสระประมาณนี้ล่ะ ฝรั่งมักชีวิตอิสระหลายจ้ะ เอาเว้ากันคุยกันพี่น้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบได้จ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะ